แล้วครับอีกหนึ่งตัว
แม
ยกโชว์ยกโชว์ดูยกโชว์ดู
่
โอ้ยสุดยอด สวัสดีครับ นี่พอๆกับบ่าวโรงงานอีสานหากินครับ มื้อนี้ มาตกเบ็ดปลากดครับมื้อนี้ครับผมกับพรานเบิ้ม พรานเบิ้มเอาเบ็ดลงแล้วครับ นี่คือเบ็ดของเราครับผมสองลาง เหยื่อกันเหยื่อเหม็นครับ โอ้ยเหม็นได้ใจ วันนี้สิเป็นยังไงครับผมมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ หลังจาก เลิกงานมา ก็ลองมาตกปลากดลงเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นยังไง สิมานบ่พี่น้องมื้อนี้ สิคือบ่น้อ เบ็ดก็ยังไม่ได้มัดครับ ชีบ เอ้ย ครับผมบัดนี้ เอากลับมายักเบ็ดครับ แต่งเบ็ดใส่ปลากดครับเนาะ มากับคำแล้วครับมาสองทุ่มแล้วมาเล่นๆครับมื้อนี้
ยังบ่จริงบ่
ฮะ ยังบอกยิงครับมาเซิร์ฟเบิ่งว่ามันสิคือบ่ เพราะปกติก็มาว่านแหมาใส่เบ็ดนะครับ ว่านแหใส่เบ็ด
ไม่ใช่เลยบ่
เนี่ย เอาบ่มีไฟแช็กบ่
เข้าอยู่นะ
โธ่ ลูบเบิ่งแล้วแม่คมคันบ่หวานเจี๊ยบโลด สายรีดบ่ อยากเม็ดก็ครับผม
อืม ใส่อันเดียวบ่อันเดียว
ไว้ซองแล้วเนาะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยได้นี่ เก็บอีกอันนึง โอ้ปลาบอดีขนาดวะ
เล็กน้อยลองกันนะ
เบ็ดน้อยๆล่ะปลามันมากินนะ
ติ้ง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 กันนั่นดังแล้ว
ก็ย่านตะดึกไปก็ย่านตะต้อนนะมันรุดออกก่อนเลย
ว้ายเดี๋ยวเราสิ
เราก็ได้เวลาแล้วเนาะเนาะ เก็บเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาสังหารแล้วเข้าไปไกลว่าเจ้า เข้าไปทางไหนเมื่อกี้เนี่ย ไปทางพี่บอก
นี่ไก่
เดี๋ยวค่อยไปก่อน
โอเค มันติดตื้นฮะ
บ่รู้ละมันไปเบิดละ เอากระดิ่งมานะ
โอ้กระดิ่งตัว
นะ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 
นี่มาฟัง
ใส่กระดิ่งนะครับผม
นี่นะไปก่อนนะ ไอ้ไก่อยู่
ก็หูไปเด้อ
ไปเด้อ
เออ
ไปนะ
เออ เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เอาใหม่ ครับผม พรานเบิ้มดึงแล้วครับเมื่อกี้นี่
เสียบไหมดู
ไม่เสียเสียบเอาเสียบเอา
เสียบเลยเสียบงานน้อย
ล้างมือแล้ว
เสียบเลย
เดี๋ยวเบอร์ของผมกันครับ ของผมยังบ่ทันติงครับผม กระดิ่งยังบ่ทันติงครับ
วะ
ฮะ ทั้งสอง หึผมติงแล้วครับ ติงแล้วติงแล้ว ติงแล้วครับ พานบนถือทุก ถือทุกถือทุก
เดี๋ยวมันยังบ่ทันได้อันนั้น
บอกว่ามันติงแห้งแล้วมันติงอะไรเท่เรา เอาแล้วครับ โอ้โหจุกจุกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้มันกินก่อน ดีมั้
ติดครับเดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อก่อน
โอ้ยพอดึงขึ้นมาโพด
บ่เป็นยังครับหูจักบองมันอยู่
<laughs>
เบิ่งเหยื่อก่อนเหยื่อเหลือบ่
อ่ากำลังกินเวทไปกวนมันได้เลย
ปลากำลังกินเบ็ดครับผม รอติดตามรอติดตามครับ
โอน
รอติดตาม
ไม่ไหนกันเนี่ย ไม่ได้ขวดจะล้มวะ <laughs> ป่าอย่าง
เอาแล้วครับ พรานเบิ้ม นั่นแหละครับ ปลากินแล้วครับ ติดปะ ดึงแห้งเลยเด้อกระดิ่งรุดเด้อ เอาละครับลุ้นแล้วครับลุ้นแล้ว ลุ้นแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วครับ ยุงก็เริ่มหลายขึ้นครับ ว่าใดพันโชค ไว้ว่าใดพันเบิ้ม
เป็นรถ
ฝนก็มาแล้ว สิไว้นางกบกระสอบอยู่ <laughs> ดึงยังดึงยัง โอ้ยครับผม วันนี้กับปลากินเบ็ดอยู่ครับแต่ว่าฝนเริ่มมาแล้วครับมื้อนี้ <laughs> จะได้ขอโตเก็บอุปกรณ์การถ่ายทำก็ได้ครับบัดนี้ ครับได้ปลาอย่างไรก็สิถ่ายให้เบิ่งครับผม จะได้เอาเข้ากระเป๋าแล้วครับฝนเริ่มมาแล้วครับผมเอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะ ผมสวัสดีครับ แก้วมันปลาดังมาแล้วครับผม ปิดปิดปิด เข้าอยู่ไส อ๋อ ครับผมมื้อนี้เราก็ มาตกเหยื่อ ปลากดเนาะครับเนาะแล้วนี่ก็พานเบิ่มเพิ่นไปหาเขียดครับผม ในเขียดหน้าหลายนึงครับ นี่ก็เหยื่อเหม็นเขาเนาะ ครับอันนี้ก็แพร่ครับผม เอาไว้ถ้าความฟังครับผม นี่ก็เหยื่อตกเบ็ดปลากดครับสามันครับผมแล้วก็ สิใส่เบ็ดนะครับผม วันนี้มาเอาบรรยากาศครับสี่ห้าทุ่มกับกับเอ็ดงานต่อครับผม อันนี้ก็แคมป์เขาเนาะ มานอนเล่นครับผม เปครับซื้อมาใหม่ครับผม เปกันยุงครับ กินข้าวกันยังล่ะพานบ่มมันนี่
รับขวาง
ฮะ
ประเภทขวางเขาว่า
ผัดเผ็ดกวาง
อืม
ว้าย เป็นตาแซ่บเลยล่ะมาดงมาป่าก็ได้กินฮอตผัดเผ็ดกวาง บูดแล้วบ่
จักหยังบุ
คือบ่ล่ะ มาได้ครับเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ กินข้าวนำกันครับผัดเผ็ดกวาง โอ้สมพู อยู่หน้าเฮือนบ่นี่
อืม
อ๋อสมพูครับผมของพรานเบิ้มมาอยู่หน้าเฮือนครับตรงสมพู
ปลูกเองครับ
ปลูกเองเดี๋ยวผมสิไปถ่ายเบิ่งครับกระยานพี่น้องบ่เสือ โอ้งามบ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้วะน้อยมา มันเป็นนอนเบิดอันนี้เจ้าเอ็ดวิธีใดครับเนี่ย
ถุงห่อ
ถุงห่อวะ
ถ้าถุงห่อไม่ได้กินเลย
อืม สุดยอดครับหวานกรอบ แซ่บแซ่บ คนนึกว่าเจ้าซื้อตลาด
อืม
ลายปะ
เนี่ยสุดท้ายแล้วนะ
เสียไปตอนเสียไปตอนคนอยู่โรงงาน
ต้องปีหน้า ปีหน้าต้องไปห่อช่วยกัน
อืม
หน้าถึง
ภาวะมันสิคันว่ามันสิแซ่บปานนี้นะ แต่เก่ามันบ่ได้ กระดิ่งห้องแล้วครับ กระดิ่งห้องแล้วครับ
ไหน
คอยบริตัวเจ้าดิ
ไปในห้องก่อน
กระดิ่งห้องครับผมเมื่อกี้นี่ แต่จักหลางได้ครับ ปลากำลังกินเบ็ดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตเด็ดๆจากเบื้องน้ำกันครับ กระดิ่งห้องนะเมื่อกี้นี่ กินข้าวน้ำกันก่อนครับผม พอกินอยู่ ครับเนาะ
เข่งเขาวะ
มีแต่เก่งนี่แหละ วันเสาร์ตามไม่เอมากเลย มงนี้มากบ่ได้แล้ว
อืม
นั่งบ่ได้เลย เบื้องน้ำเมื่อคืนมันยุดขึ้นเป็นเม็ด เดินบ่ จำเบ็ดอยู่พุ่นเนาะค่อยท่วมมาเลยหัวโพดนั่นน่ะ
โอ้อยู่พุ่น
มาแต่เงินมาจองเลยเนาะ ค่าขนาดได้มองนั่นน่ะมองน้ำตัดน่ะ เอาเบ็ดมาเด้อ เราจะเอาเบ็ดมานำอยู่บ่ เบ็ดลายนะเบ็ดเรา เบ็ดไอ้นั่นนะเราเอามาไว้บ่ เรามีเบ็ดอยู่บ่ มีก็มีย่ำขั้นสองขั้นนู้นนะ เทิงมาอยู่บ่ มาได้เองคนเดียว มาเอาไก่บ่เอาไก่มาส่ง
หมู่เจียวนอกเอาน้องมาเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานไปพี่นพ
บ่ อยู่บ้านเบิ่งบ่
อืม
เป็นแวะมาเฮ็ด
จากนี่ไปบ้านบึงก็ยี่สิบหกโล ค่อยหากลับไปมาเมื่อวานนี่ วันเมื่อก่อน ไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าไอ้ร้านไอ้นัด
เข้าไปติดมือแน่นอน
ค่อยจกทั้งกินจกทั้งอย่างก็บ่ติดจ้ะ ค่อยปั่นให้บ่ ค่อยจกทั้งที่ดินจกทั้งนั้น หรือว่าค่อยบายเหยื่อเหม็นวะเหยื่อมักมัน
อืมมันมัน
มันมัน ไปไหมบายไหม ไปกระลิงหน่อยเดียวนึงคือมิดจีดีวะ
ฟาดหรือเปล่า
หึ ผมว่าบ่ฟาดแล้วครับ ได้ซัดมาแบต ของค่อยอยู่บ่เมื่อคืนนี้
ฟาดเบิด
โอ้แซ่บครับผม กินข้าวอยู่ป่า เดี๋ยว ซื้ออันมุ้งสปริงมาก่อนครับจังสิเอาสาวโรงงานมาเก็บเขียดครับ นี่มาบ่ได้ดอกยุ่งหลาย ดมบ่มียุ่งหลายมื้อนี้
ฝนตกน้ำฝุ่นแล้วเห็นเลย ป่าบัว
มื้ออื่นมันสิร้อนบัด คันฝนบ่ตก มันต้องเว้นช่วงจังมื้อเนาะ
สามมื้อไอ้สามมื้อให้น้ำมันใส
ตกแห้งได้เมื่อคืนนี่
หลายทางตกเนาะ
อืม ก็แซ่บดีอยู่ได้แล้วเนาะ ผัดเก่งบ่ เองเองเองนี่บ่ <laughs> ครับผมบัดนี้ก็รอไปลุ้นปลาเนาะ กินข้าวแล้วรอไปลุ้นปลาเนาะกันครับผม ปลากินเหยื่อแล้วครับ นี่ครับนวดนาดนวดนาดเลยครับผม เห็นไหมครับนี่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  ติงแล้วครับ ติงแล้วติงแล้ว พรานเบิ้มกำลัง <laughs> พรานเบิ้มกำลังสิทกครับผม หรือว่าสิดึงนี่ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวได้จังน้อยก็ได้จังน้อยก่อน พรานเบิ้มมันยังบ่ติดแควมัน
มันไปแล้ว
<laughs> ยังมันนวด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 อยู่นี่ บอกแล้วว่ามันของผม ของเฮ้าเพิ่นเว้า
แม่นตัวนั้นก็ตอด
มันมากินตัวนี้บอกกันนี่ เอ้าคือมิดแล้วครับ ปลาดึงอยู่ครับปลาดึงอยู่ มีปลาครับร้านของเจ้ากระตอดไปเบิ่ม
ตอดอยู่ยังวะ
ตอดคือกันครับผม ลองเบิ่งรอ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ตอนนี้พรานเบิ้มกำลังใจจดใจจ่อครับผม ทีมฮอตปั้นเข้า ที่เป็นอย่างไรครับผม เอามันยังไฟกันมันบดบ่ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ
ปล่อยมันกินก่อน
ฮะ ปล่อยมันกินก่อนบ่ โอ้ย พรานเบิ้มมาปล่อยมันกินก่อนครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นครับ อืม
อืมอืมอืม
ปลากดหนึ่งตัวครับ ได้แล้วครับ
รอมานานแล้ว
นี่ครับผม ตกเบ็ดปลากดครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ผ่านผ่านครับ ผ่านผ่านครับมือนี้ ได้แล้วหนึ่งตัว
เอาถุงมาให้ป่ะนี่
ยังดู ได้อีกแล้วครับผมหนึ่งตัวครับผม ของค่ำคืนนี้บ่ผิดหวังครับเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนตกเมื่อคืนนี้เลยบ่ได้ครับผิดเป้าครับ อันนี้ครับผมได้ไปแล้วอีกหนึ่งตัว พรานเบิ้มได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผม
น่ะ
โอ้
มันไม่ยากไงถ้ามันกิน
นี่ครับ พรานเบิ้มได้